ปัญหาระดับจักรวาลของมือใหม่ในการถ่ายภาพกับคำถามที่ว่าถ่ายภาพยังไงให้ภาพมันดูคม คลิปนี้มีคำตอบครับผม ซึ่งอันนี้นะเบิร์ตบอกได้เลยว่าทุกๆคนที่แบบเป็นมือใหม่ที่เริ่มหัดจับกล้อง คุณได้เจอประสบการณ์ตรงนี้อย่างแน่นอน ทั้งภาพขาว ทั้งภาพดำ ภาพเบลอ ภาพไม่คม แล้วมันจะมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้มันมีความคมและสามารถนำไปใช้งานได้ แต่ก่อนจะไปดูนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านกล้องสีชมพูอย่างร้าน ZoomCamera ร้านกล้องที่มีอุปกรณ์ให้เลือกอย่างครบครัน ทั้งกล้องทั้งเลนส์ไฟสตูที่สำคัญใครที่เล็งของชิ้นไหนเอาไว้แล้ว แต่ยังแบบว่ายังตัดสินใจไม่ได้ สามารถเข้าไปดู Full Review ได้ในช่องทางของ YouTube ของ ZoomCamera ซึ่งตรงนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทีมงานของ ZoomCamera ด้วยนะครับผม เรามาดูกันที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับผมนั่นก็คือเรื่องการจับถือสรีระในการจับถือกล้องก็มีผลที่จะทำให้ภาพของเราไม่คมด้วยเช่นกัน อย่าลืมนะครับว่าตัวกล้องและก็ตัวเลนส์ต่างก็มีน้ำหนักของมัน เวลาที่เราจับถือนะบางคนนะครับสามารถที่จะจับถือได้เป็นระยะเวลานานไม่เมื่อย แต่บางคนแค่จับของที่แบบว่ามีน้ำหนักประมาณสักห้าขีดหรือเจ็ดขีดขึ้นไปเนี่ยก็จะมีอาการเริ่มแบบว่าไม่ไหวแล้วนะครับผมมือไม้เริ่มอ่อนแรงอะไรประมาณนี้โดยที่ว่ากล้อง mirrorless ในยุคปัจจุบันก็จะมีฟีเจอร์พื้นฐานที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการถ่ายภาพทั้งภาพนิ่งแล้วก็ วีดีโอได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะฟีเจอร์ระบบกันสั่นในกล้องเขาจะเรียกว่าเป็น Five Axis นะครับผมหรือกันสั่นห้าแกนที่เรารู้จักกัน ส่วนที่ตัวเลนส์นะครับผมจะมีคำว่าเลน โอ ไอ เอส ซึ่งแต่ละค่ายก็จะมีอักษรย่อที่แตกต่างกันไปนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเลน โอ ไอ เอส ก็ดี Mega โอ ไอ เอส ก็ดีนะครับผม อาร์ วี อาร์ หรือจะเป็น วี ซี ด้วยนะซึ่งอันนี้ก็ให้เข้าใจกันว่าสัญลักษณ์พวกนี้เนี่ยคือเป็นการบ่งบอกว่าไอเลนรุ่นนั้นอ่ะมันมีระบบกันสั่นที่ตัวเลนด้วยเช่นกัน ในบางสถานการณ์นะครับผมขีดความสามารถของตัวระบบกันสั่นเนี่ยมันถึงขีดจำกัดละเราจำเป็นจะต้องใช้ตัวช่วยนะครับผมอย่างเช่นพวกอุปกรณ์ขาตั้งกล้องต่างๆ ที่เราเราได้เคยเห็นเพื่อนๆถ่ายภาพแนวถ่ายพลุบ้าง ถ่ายไฟรถวิ่งบ้างนะครับผมหรือถ่ายพวกดาวหรือถ่ายพวกอะไรพวกนี้นะครับผมล้วนแล้วเขาจะใช้ในส่วนตัวขาตั้งกันเป็นหลักนะครับผมอย่างเช่นว่าถ่ายพลุนะเบิร์ดพูดตรงๆเลยนะนะเบิร์ดถือไม่ได้ กดไปสักสิบช็อตเนี่ยมันได้ภาพแค่ช็อตเดียว อีกที่เหลือนี่คือใช้ไม่ได้ต้องลบทิ้งทั้งหมด ขาตั้งกล้องมันจะเป็นผู้ช่วยในการถ่ายภาพแนวพวกนี้ได้ค่อนข้างดีทีเดียว อยู่ที่ว่าเวลาเรากางขาตั้งกล้อง แล้วก็น้ำหนัก max load ของตัวขาตั้งรุ่นนั้นๆที่เราเอากล้องขึ้นไปวางบนนั้นด้วยเช่นกัน ต่อให้เราขาตั้งกล้องเราจะมีความคงทนแข็งแรงแน่นหนา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่บนพื้นที่สูง อย่างเช่นบนเนินเขาบนภูเขาสูงพวกนี้นะครับ มันจะมีปัจจัยแวดล้อมอื่นๆเข้ามาเสริมด้วยเช่นกัน อย่างเช่นว่าพวกลม แค่ลมพัดแรงๆแบบ ฟุบมาแป๊บเดียว ภาพคุณอาจจะเบลอได้โดยทันที แม้ว่าเราจะมีขาตั้งกล้อง มีระบบกันสั่นก็ตามที เมื่อพูดถึงปัจจัยภายนอกแล้วเนี่ย ในตัวเลนของเรานะ มันก็จะมีสิ่งที่จะทำให้ภาพของเราไม่คม อย่างเช่นว่าพวกมีฝ้าหรือมีลาในเลน ภาพที่เราเคยถ่ายได้ สมัยที่แบบว่าไม่มีฝ้าไม่มีลา กับสมัยที่แบบว่าเลนเรามีฝ้ากับมีลา ภาพที่ได้แตกต่างกันอย่างชัดเจน ซึ่งพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการดูแลพวกกล้องพวกเลนส์พวกนี้นะครับผมสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ ZoomCamera แล้วก็สามารถที่จะทำการสั่งซื้อผ่านทางหน้าเว็บไซต์ได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งในเว็บของเรานะครับผมก็จะมีบริการที่แบบว่าส่งด่วนนะครับผมหรือว่าไป walk in รับที่หน้าสาขาได้ด้วยเช่นกันนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเบิร์ขอกระซิบบอกเพื่อนๆก่อนละกันนะครับผมว่าเราจะมีงาน Zoom Fair ครั้งที่ สิบสี่ อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมจัดที่เกตเวย์เอกมัยในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก นะครับผมเดือนมีนาคมให้เพื่อนๆรอติดตามอัปเดตข่าวสารต่างๆได้ในช่องทาง Facebook ของ ZoomCamera ได้เลย โหมด auto ของกล้องในปัจจุบันมันมีความฉลาด อันนี้อันนี้ไม่เถียงมันฉลาดจริง เราจะให้ เอ ไอ มาคิดแทนเราไปทุกเรื่องก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเรียนรู้ของตัวโหมดต่างๆ แล้วก็ค่า setting ต่างๆ ให้แบบว่าเข้าใจในพื้นฐานในส่วนนี้ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่อง Speed Shutter สมมุติว่าเลนส์ kit อย่างตัวนี้ของตัว แซด วี อี สิบ นะ เลนส์ kit มันจะอยู่ที่ สิบหกขีดห้าสิบ Speed Shutter จะต้องไม่น้อยกว่า หนึ่ง สแลช สิบหก ถึง หนึ่ง สแลช ห้าสิบ เป็นอย่างน้อย ยังไม่นับรวมว่า เป็นกล้อง full frame หรือกล้องตัวคูณ แต่ถ้าเป็นกล้องตัวคูณ คุณอาจจะต้องเอาค่า crop factor คูณเข้าไปเผื่อด้วยนะครับผมอย่างเช่น ตัวนี้ ห้าสิบ มิลใช่ไหมคุณจะต้องเอา ห้าสิบ คูณ หนึ่งจุดห้า มันจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สแลช เจ็ดสิบห้า ซึ่งในบางกล้องนะครับผมค่า speed shutter มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าตรงนั้นเป๊ะๆๆๆนะครับผมแต่ให้เพื่อนๆเข้าใจไว้ว่า ถ้าสมมุติเราจะให้แบบว่าถ่ายภาพมาแล้วแบบมันคม ถ้าแบบ make sure เลยที่ระยะ ห้าสิบ นะครับผมก็ตั้งไปเลยครับ หนึ่ง สแลช หนึ่งร้อย นั่นเอง ต่อจากค่า speed shutter นะครับผมเราจะมาดูในส่วนตัวค่า F หรือค่ารูรับแสงนั่นเองนะซึ่งในคลิปนี้นะเบิร์จะขอให้ความสำคัญกับพวกเลนส์ kit กันเป็นหลัก เลนส์ kit เนี่ยมันคมทุกตัวอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่ามันจะทำยังไงให้มันดูคมมากกว่าปกติ ถ้าเราอยากได้แบบคมทั่วทั้งภาพนะครับผมหรี่ไปเลยครับ เอฟ แปด ยืนพื้นไปเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณเปิด เอฟ แปด แล้วภาพมันจะคมนะครับผม ถ้าคุณโฟกัสไม่เข้า เห็นบางคนนะครับผมจะชอบแบบว่าเข้าไปจ่อใกล้ๆแบบอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งบางครั้งจ่อเข้าไปใกล้ๆ มันไม่โฟกัส ต่อให้คุณจะทำไงมันก็ไม่โฟกัส และภาพมันก็จะดูเบลอแล้วก็ไม่คมไปเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแต่ตัว มันจะมีตัวเลขกำกับอยู่นะครับว่าเลนส์ตัวนี้ close up ได้อยู่ที่ ยี่สิบ เซน ยี่สิบห้า เซน สามสิบ เซนนะครับผมอันนี้ก็ต้องลองเช็คกันที่บริเวณหน้าเลนส์ของแต่ละรุ่นด้วยนั่นเอง เรื่องสุดท้ายที่เราจะมาดูกันก็คือเรื่องของค่า ไอ เอส โอ ไม่ใช่มาตรฐานทางอุตสาหกรรมนะครับผมค่า ไอ เอส โอ ในที่นี้เนี่ยระบุให้ตัวกล้องมันทำการ boost เรื่องความสว่าง ซึ่งหลักๆเนี่ยมันจะมีผลอย่างชัดเจนอยู่ในที่โหมด M บางคนบอกว่า boost ไปเยอะๆดิ ภาพเราจะได้สว่าง อันนี้เป็นอีกหนึ่งความคิดที่ถูกนะครับผมแต่ไม่หมดการที่เรา boost ไอ เอส โอ สูงๆ มันจะส่งผลข้างเคียงให้กับไฟล์ภาพของเรา ไม่คมอาจจะดูภาพดูแตกๆ แล้วก็เรื่องสีสันเนี่ยจะดูแบบดู drop ไปเลยด้วยเช่นกัน ซึ่งค่า ไอ เอส โอ ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีค่าตายตัวว่าเฮ้ยอยู่แบบนี้จะต้องใช้ค่าเท่านี้ อยู่ตรงนี้จะต้องใช้ค่าเท่านี้นะครับผมอยู่ตามแต่ละสถานการณ์เป็นหลักเอาแบบง่ายๆเลยนะครับผมคุณตั้ง ไอ เอส โอ Auto ไป แต่ว่าในเมนูย่อยของค่า ไอ เอส โอ ของแต่ละกล้อง ให้เพื่อนๆไปตั้งค่า min แล้วก็ค่า max เอาไว้ ค่า min ถ้าสามารถตั้งได้ที่ หนึ่งร้อย ตั้งไปเลย ส่วนค่า max ถ้าเป็นกล้องในระดับ Entry ทั่วๆไปนะครับผมอย่างอย่างยกตัวอย่าง แซด วี อี สิบ นะครับผมนะ min สัก หนึ่งร้อย นะครับผม ไอ เอส โอ max นาเบิร์จะขอตั้งไว้แค่ สามพันสองร้อย นะครับผม ยิ่งถ้าใครถ่ายแบบแนว outdoor ตลอดเวลาทั้งวันนะครับผม เชื่อได้เลยว่าน้อยครั้งที่กล้องมันจะ boost ตัวเองไปถึง สามพันสองร้อย นาเบิร์ให้เต็มที่เลยประมาณ สี่ร้อยถึงแปดร้อย โดยประมาณ ทั้งหมดทั้งปวงตรงนี้นะครับผม รู้ไปแล้วต้องเอาไปใช้งานด้วย เอาไปเรียนรู้แล้วก็เอาไป practice ตัวเองในสถานการณ์จริง แล้วก็ในหลากหลายสถานการณ์ ซึ่งอย่างที่นาเบิร์ดได้บอกไปว่าทุกๆค่านะครับผมไม่มีค่าตายตัวนาเบิร์ดเชื่อว่ามือใหม่ในปัจจุบันตรงนี้เนี่ยมีความสามารถแล้วก็มีทักษะที่น่าจะดีกว่า และก็ที่สำคัญนะครับผม กล้องใน gen ปัจจุบันเนี่ยมันสามารถที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ตอบสนองเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีเมื่อเทียบกับกล้อง mirrorless หรือว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ ในยุคก่อนหน้านี้ที่เรียกได้ว่ากึ่งกึ่งจะ manual เกือบจะทั้งหมดกันเลยทีเดียว มาถึงตรงนี้เนี่ยมือใหม่ติดปัญหาอะไรตรงไหนนะครับผมลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะเบิร์ดเชื่อว่ามันไม่ยากจนเกินไปนะครับผมนะแต่วันนี้เดี๋ยวนะเบิร์ดขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามได้ในช่องทาง YouTube ของ ZoomCamera นะครับผม